สวัสดีค่ะ mini Jamie Camera Bag จาก Coach Outlet รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นกระเป๋าอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ที่โค้ชเอาออกมาเอาใจผู้ใช้นะคะ ตัวกระเป๋าจากซ้ายมือไปขวามือจะอยู่ที่ 7 นิ้วครึ่งค่ะ ด้านนอกมีช่องให้คุณได้ใช้งานนะคะ เป็นแบบซิปบน เปิดซิปมาคุณก็จะเจอกับช่องที่สามารถเสียบบัตรได้ 2 ช่อง ใส่อะไรได้บ้าง โทรศัพท์ใส่ได้ค่ะ ตัวกระเป๋าสตางค์แอดมินแนะนำว่าเป็นไซส์ medium ลงมา น่าจะหยิบจับใช้งานได้สะดวกมากกว่านะคะ 5 นิ้ว 5 นิ้วครึ่ง หรือตัว 4 นิ้ว ตัวกระเป๋ามีทั้งลาย C ซึ่งเป็น signature ของแบรนด์ เป็น canvas นะคะ หรือคุณจะชอบ C ที่เป็นซีนูน เป็นส่วนผสมของหนัง เขาทำออกมาให้เราไม่มีทางเลือกนะคะ ส่วนสายบ้างค่ะ สายสะพายยาวสามารถปรับตามสรีระของผู้ใช้ได้นะคะ แต่ตัวสายเราไม่สามารถถอดออกจากตัวกระเป๋าได้ ชอบแบบไหนเลือกกันดูค่ะ ลายสีเข้ม ลายสีอ่อน ลายสีที่มีขอบหนังเขียว สีน้ำตาลที่มีขอบสีดำ ถือว่าก็ทำออกมาให้เราได้มีทางเลือกหลากหลายมากขึ้นนะคะ การใช้งานสะพายไหล่ได้ค่ะ สะพายแบบ cross body ได้ ตัวโลโก้เป็นสีทองนะคะ บางรุ่นตัวโลโก้นั้นจะเป็นสีเงิน ส่วนแท็กในรุ่นนี้จะเป็นแท็กหนังนะคะ ถูกใจชอบใจอย่าลืมค่ะ ทักทายกันมาได้ที่นี่กระเป๋าจาก USA ค่ะ ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ